ผู้ชายเจ้าชู้พูดแต่ว่าให้เราเป็นที่หนึ่ง เสียใจมาตลอด เอาตัวเองออกจากตรงนี้ยังไงดี ก็เลิกกับเขาก่อน เลิกแล้วค่ะ รอบนึงเขามาตามก็ใจอ่อน แสดงว่าคุณคิดว่าคุณคู่ควรกับเขา คุณคู่ควรกับความรักแบบเนี้ย ความรักจากคนแบบเนี้ย คนไร้คุณภาพแบบเนี้ย คุณคู่ควรนะคะ ก็คบไปเถอะ ในเมื่อเราคู่ควรอะเราได้แค่นี้อะก็คบไปเถอะ เราจะไปคบคนที่ดีกว่านี้ได้ยังไงในเมื่อเราคู่ควรกับคนแบบนี้อะ คนหล่อ คนรวย คนโปรไฟล์ดีกว่านี้ คนรักแฟน รักเดียวใจเดียว เราไม่คู่ควรนี่ ในเมื่อเราได้แค่นี้ก็คบแค่นี้สิ อย่าโกรธกันนะ พูดให้ได้สติ คนบางคนโปรไฟล์ดี มีทุกอย่าง แต่ไปคบกับพวกถังขยะ เพราะอะไร เพราะเขาคิดว่าเขาคู่ควรค่ะ เราจะเลือกความรักในแบบที่เราคิดว่าเราคู่ควร คิดว่าคนที่คู่ควรกับเรา เราถึงจะเปิดโอกาสให้เขาเข้ามา แล้วถ้าคุณคบกับพวกถังขยะ แสดงว่านั่นแหละ คือจุดที่คุณมองตัวเอง คิดว่าคุณค่าของคุณศักยภาพของคุณอ่ะ มันหาได้แค่นั้นอ่ะ อันนี้คือตอบโจทย์แล้ว โอเคแล้ว คุณไม่ไปหาสิ่งที่ดีกว่านี้ ก็คุณคิดว่าสิ่งนั้นอ่ะคู่ควรกับคุณไง พิจารณาตัวเองนะคะ รสนิยมเรา standard มาตรฐานเราอยู่จุดไหน มันบ่งบอกค่ะ ว่าเราคิดยังไงกับตัวเอง